คือโดยส่วนตัวเนี่ยเห็นว่ามันไม่ควรจะถอดไปตั้งแต่นานแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับมาเนี่ยเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ถ้าเราปูพื้นฐานแบบนี้อะไรที่จะมาทำให้สังคมมันแตกแยกมันก็จะทำไม่ได้ค่ะ
จริงๆต้องตั้งแต่ประถมค่ะ แล้วก็ให้เขารักที่จะเป็นผู้ให้ รักที่จะแบ่งปัน รักที่จะไม่ทำร้ายผู้อื่นนะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันต้องสอนกันตั้งแต่ประถมมากกว่า
ข่าวนี้เรียกว่าเป็นข่าวดีของพ่อแม่ผู้ปกครองเลยทีเดียวที่จะกลับมามีความหวังให้ลูกหลานได้มีโอกาสเรียนวิชาที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ได้เรียนกันหลังมีข่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการเตรียมสั่งให้มีการรื้อฟื้นวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองและจริยธรรมศึกษากลับเข้ามาในหลักสูตรการเรียนการสอนอีกครั้งทีมข่าว HotSocial ได้สอบถามไปยังแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวโดยคุณหมอพูดกับเราคำแรกเลยว่าไม่ควรถอดวิชานี้ออกตั้งแต่แรกแล้ว
คือโดยส่วนตัวเนี่ยเห็นว่ามันไม่ควรจะถอดไปตั้งแต่นานแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรากลับมาเนี่ยเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า หลาย ในการที่เอามันออกไปเป็นสิบสิบปีเนี่ย หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป ผู้สอนอาจจะไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะสอนสังคมก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกตระหนักเพราะนั้นการเอากลับมาเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ว่าจะทำให้มันสำเร็จตามวัตถุประสงค์เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมผล ให้พร้อมจริงๆค่ะเราต้องเอากลับมาทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะไม่ใช่เอามาที่เด็กอย่างเดียว
อืม ค่ะ
แน่นอนส่วนหนึ่งคือหลักสูตรการศึกษา แต่ว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เอามาถึงแล้วสอนได้เลย ในสังคมปัจจุบันคนไม่ได้นับถือความดีงามความถูกต้องคนนับถือเงินเพราะนั้นการที่จะเอากลับมาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งดีแต่จะต้องเตรียมนะคะแล้วก็จะต้องรู้ด้วยว่าไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนค่ะคนจะไปหมกมุ่นเรียนรู้แต่สิ่งที่มาจาก Google ไม่อ่านตำรา อันนั้นเป็นเป็นเบื้องต้นที่ทำให้ ระบบคิดของคนเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเมื่อระบบคิดเปลี่ยนเนี่ยมาเจอเอาสิ่งที่เป็นประเด็นทางการเมืองเหล่านี้ค่ะมันก็กลายเป็นสิ่งที่เขาจะรับฟังได้ง่ายเพราะมันผ่านทางสื่อซึ่งไม่มีทางที่จะตรวจสอบได้ว่าถูกหรือไม่ถูกประมาณนั้นวิธีคิดก็เปลี่ยนไปมนุษย์ทุกคนต้องอยู่ในสังคมโดยที่ไม่เอาเปรียบสังคม และถ้าขณะเดียวกันจะต้องอยู่ในสังคมแล้วเรารักสังคมแล้วเราก็อยากจะรักษา นะคะถ้าเราปูพื้นฐานแบบนี้อะไรที่จะมาทำให้สังคมมันแตกแยกมันก็จะทำไม่ได้ค่ะความรุนแรงก็จะน้อยลงเองค่ะ
ขณะที่ดร.บุ๋มปนัดดาก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าว HotSocial ว่าเห็นด้วยที่จะมีการนำหลักสูตรนี้กลับมาสอนให้กับเด็กไทยซึ่งในฐานะที่เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งก็ได้ฝากข้อเสนอแนะไปยังกระทรวงศึกษาธิการไว้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว
เราอยากให้จับประเด็นสำคัญมากกว่าว่าเหตุการณ์ในช่วงนั้นอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่เราจะต้องจดจำในช่วงเวลานั้นหรือสำหรับในช่วงเวลาของพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นมากกว่าให้เด็กท่องจำแบบอาขยานแล้วพอสอบเสร็จเด็กคืนหมดเลยมันไม่มีประโยชน์เราเรียนประวัติศาสตร์เพื่อสร้างความภาคภูมิใจเราเรียนประวัติศาสตร์เพื่อให้เรารู้ว่าเราเป็นคนไทยที่ที่เรามีคุณค่าทางวัฒนธรรมและทางประวัติศาสตร์มากมายขนาดไหนต้องต้องสอนกันแบบว่าให้รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ที่ที่ตัวตนบุคคลและการเคารพผู้อื่นน่ะ
ค่ะ
เออไม่ใช่แค่ความภูมิใจในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแต่จริยธรรมก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะสอนค่ะจะเพียงแต่ว่าต้องค่อยๆปลูกฝังกันไปเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นเป็นสถานศึกษาที่คนเขาเรียกว่านักเรียนจะอยู่และใช้เวลาส่วนมากกับตรงนี้มากกว่าเพราะว่าด้วยครอบครัวยุคใหม่เนาะพ่อแม่ก็จะมีเวลาน้อยที่จะอยู่กับลูกน้อยลงมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กก็จะมีโลกส่วนตัวเขากันมากขึ้นด้วยจริงๆต้องตั้งแต่ประถมค่ะแล้วก็ให้เขารักที่จะเป็นผู้ให้รักที่จะแบ่งปันรักที่จะไม่ทำร้ายผู้อื่นนะคะการให้เกียรติซึ่งกันและกันมันต้องสอนกันตั้งแต่ประถมมากกว่าแต่ถ้าเกิดจะไปแบบ
อืม
เอ่อสอนเป็นยุคของผู้ใหญ่เลยที่เด็กเริ่มมัธยมปลายหรือว่าเด็ก ตีตีกันหรือรุ่นนั้นน่ะสอนยากแล้วเพราะเขาจะเริ่มมีศักดิ์ศรีในตัวเองกันมากขึ้นค่ะเห็นด้วยค่ะที่จะนำหลักสูตรประวัติศาสตร์จริยธรรมต่างๆเหล่านี้กลับมาในหลักสูตรค่ะแต่สิ่งที่เป็น
ค่ะ
สิ่งที่ผู้ปกครองคนนี้นะคะอยากจะฝากไปก็คือ การปรับเปลี่ยนการสอนนะคะไม่ใช่สักแต่ว่าจะให้มี การเช็คชื่อหรือว่าการที่ทำให้เด็กคนคนนั้นเนี่ยมีทุกวิชาอัดในสิ่งที่จำเป็นทุกวิชามันจำเป็นเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ตัวเองแต่ แต่แต่ในส่วนของการเรียนการสอนต้องปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยให้เขามีคำถามเกิดขึ้นไม่ใช่แค่นั่งฟัง
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ใช่แค่ให้จดจำเพราะสิ่งที่เราเราไปบังคับให้เขาจำเขาจะรู้สึกไม่จำและเขาจะรู้สึกแอนตี้ด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แล้วมันจะกลายเป็นวิชาที่น่าเบื่อมากๆวิชาหนึ่งสำหรับเด็กๆทั้งทั้งที่เป็นวิชาที่ดีมากๆที่จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็กค่ะ